พี่เหมัน ฝันของเบสและแคท
คอยดูนะ พวกเราสองคนจะเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลให้ได้ นี่พวกเธอ เราสองคนขอเล่นด้วยได้ป่าว
ได้สิ มาฝึกเล่นด้วยกัน เรายินดีมาก ถ้าพวกเธอสองคนขยันและมุ่งมั่นตั้งใจนะ สักวันพวกเธอจะได้เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลได้แน่นอน
ฝันของฟองเบียร์
กินเหล้าแน่